อ่ามา
หาเด็กไว้เนี่ย อ่ะมา มาใครอยากแดนอยากโยก สายเด้า สายเด้าจังใดก็บ่หลุดเด้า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 จังใดก็บ่หลุด
อ่ะ ไปเลยไหมพี่ยอดเอ้า พี่ยอดโชว์ลีลาออกกำลังกายด้วย
วันนี้เรามาประยุกต์ท่าออกกำลังกายในชีวิตประจำวันกันดีกว่า
เป็นไงพี่เอ้าเอ้า
อ้าวย่ำเท้าจ้า
ย่ำเท้าย่ำเท้าเอ้าย่ำเท้าแล้ว
รู้ไหม การออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปหัวใจจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นฟรี อ้าวท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็
เอ้า
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายซ้ายโบกโบกขวาโบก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 ลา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 
เอาไป
ต่อไปท่ารีดผ้า
ทำไม
จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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  บิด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  ลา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  ลา
เอาพี่ส่งมา
ลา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 
เดี๋ยว
ต่อไป
ท่าอะไรครับ
ท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูง ปั่นปั่นปั่นต้องปั่นปั่นปั่น ซ้ายปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 
โอ้โหสุดยอดเยอะ
ปั่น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  ลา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 
ลาเฮ้
ลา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 
เฮ้เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการออกกำลังกายนะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเอาสมมติความสุขกันนะ โย อาเต้นลง มาร่วมออกกำลังกายกันนะค่ำคืนสุดท้ายแล้วของการจัดการถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้ให้สมมอบความสุขกันเต็มที่ กับร้านโกปี้เด็กในเหมืองครับ เฮ้
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบก
เอ้า
ซ้ายโบกโบกขวาโบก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 ลาลาลา
ลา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 เย้
ลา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 
เอ้า ใช่ใช่เอ้า
บิดบิดบิด
เอาบิดเร็ว
บิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
เอ้า
บิด บิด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 
เอ้า
ลาลาลา
ลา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 เฮ้
ลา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 
ปั่นปั่นปั่นละซ้อมปั่นปั่นปั่นเอ้า
ซ้ายปั่นปั่นละซ้ายปั่นปั่นปั่น
เฮ้
ปั่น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 
ชา
ปั่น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 ลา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 
โอ้โหสุดยอดนะครับประมาณเฮ้เฮ้ชาเฮ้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 ชา ตบมือนะฮะตบมือหน่อยครับโอ้โห พี่ยอดมาเล่นเล่นทุกคนได้เหงื่อเลยนะฮะให้ทุกคนได้ออกกำลังกายขอบคุณพี่ยอดด้วยนะจ๊ะโอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะเอามีรางวัลมีรางวัลมอบให้กับ มอบให้กับให้กับพี่ยอดนะ โป้งเหน่งโป้งเหน่งแจกอีกแล้ว
ค่ะ
นะ มาอีกสักหนึ่งบทเพลงกับเด็กที่มี